ลดราคาโหดอีกแล้ว Haval H6 ลดราคาสูงสุด 150,000 บาท โดย Haval H6 HEV Pro ลดจาก 929,000 บาท ลดเหลือ 859,000 บาท Haval H6 PHEV Pro ลดจาก 149,000 บาท ลดเหลือ 899,000 บาท Haval H6 PHEV Ultra ลดจาก 1,149,000 บาท ลดเหลือ 159,000 บาท ก็คือส่วนลดของเขาสูงสุด 150,000 บาทในตัว PHEV Pro แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นก็คือ HEV Pro ลด 70,000 PHEV Ultra ลด 90,000 การันตีข้อเสนอเดียวกันกับงาน Motor Expo 2025 พร้อมรับข้อเสนอพิเศษอื่นๆ ทั้งฟรีช่วยเหลือฉุกเฉิน ฟรีประกันภัยชั้น 1 นาน 1 ปี รับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดเป็นระยะเวลา 8 ปี ไม่จำกัดระยะทางในตัว H6 HEV Pro อันนี้ก็ตั้งแต่ 1 พฤศจิกายน 2568 ถึง 10 ธันวาคม 2568 ก็การันตีดีล Motor Expo นะครับ Haval H6 คือเขาก็ทำตลาดในไทยมาระยะหนึ่งแล้วนะ ก็ล่าสุดก็คือช่วง Motor Show 2025 ก็มีการเปิดตัวรุ่น Minor Change แล้วก็ลดราคาลงมาอีก ซึ่งราคาก็ถือว่าดูดี แล้วก็มีการปรับทั้งอย่างพวกตัวรถต่างๆ เช่นช่วงล่าง แบตเตอรี่ไฮบริด อันนี้ก็มีการปรับแล้วก็ปลีกย่อยอื่นๆ แล้วก็ปรับหน้าตา ก็แบบราคาใหม่ แล้วก็การปรับตัวรถ ก็ทำให้ดูน่าสนใจขึ้น แต่ณตอนนี้ก็ลดอีกนะครับ เขาก็สู้กับคู่แข่งในตลาด ก็เท่ากับว่าอย่าง HEV ไฮบริดธรรมดาได้ 800,000 กลางๆ เป็น CSUV แล้ว ราคาแบบย่อมเยาวกว่า BSUV บางรุ่นอีก หรือว่า PHEV Plug-in Hybrid ได้ CSUV Plug-in Hybrid ราคา 900,000 มีทอน อันนี้ก็ราคาถือว่าดูน่าสนใจอยู่นะสำหรับราคาใหม่ของเขาก็สำหรับ 3 รุ่นนี้ก็คือก็จะมีอย่าง HEV อันนี้ก็จะเป็นไฮบริดธรรมดาก็เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 เทอร์โบไฮบริดก็ทำงานร่วมกันกับมอเตอร์ไฟฟ้า แบตเตอรี่ ก็ให้กำลัง 243 แรงม้า แรงบิด 530 นิวตันเมตรสำหรับกำลังรวมในระบบนะครับ แล้วก็อย่างถ้าเป็นตัว PHEV Pro อันนี้ก็เครื่องเบนซิน 1.5 เทอร์โบ ทำงานร่วมกันกับมอเตอร์ไฟฟ้า แบตเตอรี่กับแบตเตอรี่ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ ใหญ่ก็คือเป็นไซส์ 27.54 กิโลวัตต์อาว กำลังรวม 326 แรงม้า แรงบิด 530 นิวตันเมตร แล้วก็วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ 150 กิโลเมตรต่อการชาร์จ มาตรฐาน NEDC แล้วก็อย่าง DC Fast Charge 0-80% ใช้เวลา 35 นาทีนะครับ อันนี้ก็คือ เรื่องขุมพลังก็ความแตกต่างของแต่ละรุ่นนะ เรื่องของอย่างพวก ตัวรถของเขา อันนี้ก็มี 3 รุ่นนี้ ก็หลักๆก็อย่าง ของก็คือ ตัว HEV Pro กับ PHEV Pro อันนี้ก็คือ ของก็จะเหมือนกันนะครับ พวกอุปกรณ์ต่างๆเขาก็ให้มาครบนะ ทั้งพวกอุปกรณ์ความปลอดภัยต่างๆ ช่วยเหลือต่างๆก็ให้มาแล้วนะ ก็มีอย่าง Adaptive Cruise Control เตือนการชน ให้มาครบแล้วก็ช่วยเหลือพื้นฐาน กล้องก็มี 360 องศา แล้วก็มี 2 ใต้ท้องอีกเป็น 540 องศา PHEV ก็คือจะแตกต่างกับ HEV ตรงเป็น Plug-in Hybrid แต่ถ้าเป็น PHEV Ultra อันนี้ก็มี เพิ่มเติมก็อย่างพวก ฝาท้ายไฟฟ้าล้อ เป็นคนละลายกับตัว Pro เป็น 19 นิ้ว มี Head Up Display มี Blind Spot Rear Cross Traffic Alert แล้วก็ลำโพงก็มีความแตกต่าง มีช่วยจอดอัตโนมัติ มีเซ็นเซอร์กะระยะช่วยจอดด้านหน้า 6 ตำแหน่ง ด้านหลัง 6 ตำแหน่ง อันนี้ก็คือความต่างของเขาแต่ละรุ่น กับราคาใหม่ณตอนนี้ก็ถือว่าดูน่าสนใจขึ้น ซึ่งเขาก็ต้องสู้กับคู่แข่งในตลาด ก็อย่างเช่น BYD Sealion 6 DMI อันนี้ก็เป็นคู่แข่ง สัญชาติจีนเหมือนกัน แล้วก็ตอนนั้น BYD เปิดราคามา แบบว่า เน้นถล่มตลาดนะครับ ก็ราคาเขาย่อมเยาวกว่านี้อีก คือแบบถ้าเทียบกันนะตอนนั้นนะ ก็ BYD ราคาย่อมเยาวกว่า แล้วก็พวก อย่างตัวนี้ก็อุปกรณ์เขาก็ให้มาเต็มสำหรับฝั่งนู้น เทคโนโลยีต่างๆ ก็ตอนหลัง Haval ก็เปิดตัว H6 Minor Change ซึ่ง ก็มีอุปกรณ์ต่างๆ ก็ให้มาเต็ม แล้วก็ราคาก็ลดลงมาแต่แรกเยอะอยู่ แต่ว่าแต่แรกคือราคาตัวเริ่มของ Haval H6 ยังเป็น HEV Hybrid ธรรมดา ยังไม่ใช่ Plug-in Hybrid แล้วก็ Plug-in Hybrid อันนี้ก็คือตัวเริ่มก็มี 1 ล้านนะครับ แต่ว่าฝั่งนู้นก็แบบ 900,000 กว่าได้ Plug-in Hybrid แล้ว ณ ตอนนี้ก็คือเขาก็ลดราคาสู้นะ ก็แบบราคา 800,000 กลางๆ ไฮบริดธรรมดา แล้วก็ 899,000 อันนี้ก็ได้ปลั๊กอินไฮบริด อันนี้ก็มีระบบช่วยเหลือการขับขี่มาด้วย แต่ว่าฝั่งนู้นก็ตัวเริ่มไม่มีช่วยเหลือการขับขี่ อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็แบบลดราคาลงมา แล้วก็จุดขายของเขาก็อย่างพวกเครื่องเบนซิน 1.5 เทอร์โบ ปลั๊กอินไฮบริด แล้วก็แบตเตอรี่ใหญ่กว่าด้วย อันนี้ก็เอามาสู้กันในตลาดนะ แล้วก็ตัวท็อปก็แบบราคาก็ 1 ล้านต้นๆนะครับสำหรับ Haval H6 แล้วก็เทียบกับเจ้าตลาดอย่าง Honda CR-V ซึ่ง Haval H6 ก็จุดขายคือพวกอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงเทคโนโลยีต่างๆ แล้วก็ราคาที่ย่อมเยาวกว่า แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่า CR-V คือเขาเป็นแบรนด์เจ้าตลาดกับความเป็นญี่ปุ่น ตัวรถก็คือความเป็นญี่ปุ่นของเขา แล้วก็ความแข็งแกร่งของแบรนด์ ก็ต้องยอมรับว่าแข็งแกร่งอยู่สำหรับคู่แข่ง ซึ่ง Haval H6 เขาก็ต้องสู้กับคู่แข่งในตลาดกันต่อไปนะ สำหรับแคมเปญนี้ก็เอามาชนกับคู่แข่งนะครับ ก็โดยรวมสำหรับ Haval H6 ราคาใหม่ก็ดูน่าสนใจขึ้นอยู่นะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้คิดเห็นอย่างไรกับ Haval H6 ลดราคาสูงสุด 150,000 บาท ก็คอมเมนต์กันได้นะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ